สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีรับสกินลดราคานะครับ แล้วก็ทางด้านของสกินเตลเซียนนั่นเองดิโอจานนั่นเองแต่ก่อนอื่นนะครับ ไอ้สกินนี้ครับเล่นฟรีหนึ่งครั้งก็ไม่มีโอกาสได้สำหรับสายฟรีก็ช่างมันไม่เป็นไรครับ และมันก็ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ มันไม่รู้เปิดตอนไหนแล้วแต่พี่เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะเมื่อตอนกลางวันนะ ช่างมันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เราได้อะไรมั่ง คือกิจกรรมนี้นะครับคือผมก็คือการลดราคาให้เพื่อนนะครับผมแล้วบอกเลยว่าพี่ได้แล้วนะ แล้วสำหรับคนที่อยากให้พี่ลดราคาก็เอาโค้ดมาทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเอาโค้ดมาวางไว้ได้เลยครับ ไม่ต้องกดให้พี่แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะอธิบายด้วยครับทำยังไงให้เร็วแต่ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมไปเล่นแล้วก็เข้าไปตรงกิจกรรม AWC นะครับ 2021 ก็คือดูไลฟ์สดนั่นเองเอาคะแนนไปแลกทางด้านของเหรียญรอบ final นะครับ เอาไว้แลกวันที่ 18 นะเผื่อมีอะไรดีๆ ให้เราแลกนะครับผมก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับ บอกก็บอกแล้วนะ ก็ถือว่าบอกกันนะบอกว่าไม่บอกไม่ได้นะครับผมโอเค ช่างมันครับผมมา <coughs> นี่คือเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ แลกรับสกินฟรีกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่ากิจกรรมมันเยอะเหลือเกินช่วงนี้ เดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไหนนะไหนนะ ตาลายไปหมดแล้วมันแดงหมดเลยอ่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใช่อันไหนวะกิจกรรมรับศึก AWC อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยอันนี้เตลเสียนดิโอจานอันนี้ก็เจอแล้วนะครับผมสกินฟรีรับศึก AWC นะครับผมก็ถ้าเกิดเราลดราคาเสร็จก็จะประมาณนี้เลย นี่ลดราคาถึงศูนย์รับไปเลยนะครับ สกินก็คือของพี่ 510 คูปองนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่กดให้ครับพี่ก็กดให้แต่มันกดได้วันละ 4 เท่านั้นนะครับผม แล้วพี่จะบอกเทคนิคนะครับผมก็คือน้องๆตั้งกลุ่มมาสัก 5 คนได้ไหม หรือพี่ๆคนไหนตั้งกลุ่ม 5 คนในไลน์ก็ได้แล้วเอาโค้ดสมมติวันเนี้ยส่งให้เพื่อนคนเนี้ยก็คือส่งรวมกันส่งไปก็คือถ้าเกิดเราช่วยลดปุ๊บเราสามารถลดราคาให้ตัวเองได้อีก 2 นะครับผมก็คือมันยังเหลืออีกตั้ง 25 วันนะครับยังไงก็ได้ทุกคนครับและใครที่อยากให้พี่ลดให้นะครับ ก็เอาโค้ดมาวางไว้ที่นี่เลยนะครับผม พี่สามารถกดลดราคาให้ได้ด้วยนะครับเพราะพี่มีประมาณ 3 ID นะครับผมพี่ก็ลดตัวเองด้วยนะครับก็ลดตัวเองก็ส่วนมากนะครับ เพื่อนๆช่วยก็ส่วนมากนะครับผมก็มันต้อง ช่วยกันนะครับสำหรับสกินที่เราอยากได้นะพี่อยากได้สกินนี้เฉยๆพี่ไม่มีตัวอื่นพี่มีหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ ก็คือว่าเกิดเราเล่นเกมตาหนึ่งแล้วก็ออกจากเกมแล้วก็รีใหม่เข้าใหม่ช่วยเพื่อนลดราคา 2 ครั้งเนี่ยเราสามารถลดราคาให้ตัวเองได้ด้วย 1 ครั้งนะครับโอเค ถ้าเสร็จแล้วเรากดรับเลย ประมาณนี้นะ กดรับปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมบึ้ม นี่แลกรับรางวัลสำเร็จนะครับ รางวัลฟรีขอบคุณเพื่อนๆทุกคน โหโคตรแพงบอกเลยนะครับผมคุณได้รับของรางวัลมูลค่า510 คูปองนั่นเองขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาคูปอง เอาโค้ดของตัวเองนะครับผมแหมคูปองอะไรล่ะเอาโค้ดของตัวเองมาวางไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเพราะพี่จะกดให้นะถ้าเกิดช่วยได้ก็ช่วยนะครับถือว่าช่วยกันนะโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยและยังสามารถนะครับช่วยเพื่อนได้2ครั้งแล้วสามารถลดให้ตัวเองได้1ครั้งนะครับก็คือลดทีละ2วันหนึ่งเท่ากับ6เลยแต่แนะนำให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาหรือยังไงก็ได้ สัก5คนช่วยกันแบบวันนี้ของคนนี้10ครั้ง10ครั้ง4 4สัก10คนก็ได้นี่ก็ประมาณนี้เลยได้มาแล้วนะครับผม skin แวนเฮลซิงนั่นเองนะครับผม ถือว่าแพงมากเลยนะครับ skin นี้นะ ถือว่าได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเค สัก10คนได้ไหมสัก5คนก็ได้มันทีละ4นะ4 4 5ก็โอ้โหเยอะแล้วนะเห็นป่ะ20 20แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผมตั้งกลุ่มแล้วเอาโค้ดมาไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับผมก็ พี่จะกดให้นะแต่พี่จะกดได้ไม่มากนะครับผมถ้าเกิดว่างนะรหัสก็ประมาณนี้นะครับผมก็เผื่อคนไม่รู้น้องก็เปิดให้ดูนะครับผมโอเคต่อไปเราไปดูอะไรดีนะครับผมก็ พูดเลยว่ารอวันที่18ไม่ไหวแล้วเพราะพี่มีเหรียญหนทางสู่รอบ final 2อันเนี่ยพี่อยากจะรู้มันแลกได้อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของดิโอจานกันดีกว่าครับ skin ฟรีครับใครเลือกภาคกลางแบบพี่บ้างครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกลือหรือกากนะครับผม skin ดิโอจานนะครับผม นี่ตัวน้ำแข็งเตลเซียนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เมื่อเรารับได้นะครับผมก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็คือภาคกลางครบ 100% เราก็กดรับเลยดิโอจานเป็นกล่องของเขานะครับผมเราก็กดเข้าไปแล้วกดรับนี่คุณได้ละอ้าว ทำไมอย่างนั้นแล้วได้รับอ๋อคือกดไปแล้วนะ ช่างมัน คุณได้รับกล่อง skin ดิโอจาง ชวานนั่นก็คือเตลเสียนนั่นเองครับกดรับไปนะครับผมกดรับเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมสำหรับภาคกลางนะครับผมถ้าใครบอกเกลือเม้นบอกพี่ด้วยนะครับผมแต่อย่าไปเม้นมากนะพวกที่เขาวางโค้ดลดคูปองจะเยอะกว่านะครับผม คุณได้รับโอเคเดี๋ยวเราดูคุณได้รับไปนี้ไปแล้วเรารับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ skin จริงไหม มันจะเกลือหรือกากก็มาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่กระเป๋าแป๊บหนึ่งครับกล่องนั่นเองสัมภาระคลังนั่นเอง เข้าไปในคลังนะครับผมไม่มีว่ะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวคิดก่อน อ๋อ มันจะอยู่ในข้อความ โทษที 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 พี่ลืม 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 ขออภัยจริงๆครับพี่ๆ น้องๆ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ข้อความแป๊บหนึ่งนะ ดูดิไม่มีอะไรเลย ก็น่าจะอยู่ในข้อความแหละ อะไรไง นี่ไง อ้าว หน้าหมีกดรับทั้งหมดครับ จะเด้งขึ้นมาบึ้งพิเศษของอีโมจิหนึ่งเดียวจางมาแล้ว นี่นี่นี่มาแล้ว โอเค นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าจะเกลือหรือกากนะครับผม ก็เกิดหลอกก็ด่าเลย ด่ากันเลยว่า เอ้ย หลอกทำไมอุตส่าห์ทำ quest นะ ใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวซัดเลยนะ เตรียมตัวนะครับ ต่อไปมาเปิด เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว มันหลอกจริงๆด้วย เห็นไหมเมื่อกี้มันไม่ได้บอกว่าได้ skin ถาวร 100% เห็นไหม เปิดลุ้นรับ skin เห็นไหม เปิดลุ้นรับ skin เปิดลุ้นรับ skin เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีทั้งเพชร แล้วมีท่าเต้นด้วย โห กูว่าเกลือแน่เลย ชิ้นส่วนความทรงจำอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เกลือ เกลือจริงๆ กูว่าแน่นอน ดู บึ้ม เป็นไงชิ้นส่วน สุดยอด อ้าว กูบอกแล้ว <laughs> กูว่าเกลือ เกลือจริงด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เปิดได้ skin นะ เมนบอกพี่หน่อยนะ 1% นะ 1 มีโอกาส 1% นะ ก็ช่างหัวมันไป ก็ถือว่าทำไปแล้วนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เรามาเสียเวลากับตรงนี้ได้ยังไง เผื่อวันที่ 18 เขาให้เราแลกฟรีก็ดีไปนะ นี่คือเปิดมาไม่ได้เนี่ย โอ้โห เครียดเลยนะ ดูดิ มันได้ไปแล้วด้วยนะภาคกลางสำหรับคนที่รีบเปิดก็อย่าไปเปิดนะ เผื่อเปิดวันที่ 18 ก็น่าจะได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยพี่ก็เป็นตัวอย่าง เปิดให้ดูเลยนี่เห็นไหมได้ท่าเต้นเนี่ยดิโอจัง ท่าเต้นเนี่ยก็นี่ทำภารกิจและสำเร็จได้รับท่าทางมากมายอะไรเนี่ย พี่สิดิโอจังกระโดด2ขั้นคืออะไรวะ โอ้ หลอกลวงชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้เลย มันหลอกวะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผมช่างหัวมันไปครับผม ประมาณนี้สำหรับคนที่ภาคไหนยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออยู่ภาคใต้กับภาคเหนือที่ยังไม่ได้นะ ส่วนภาคกลางได้แล้วนะครับ ครบ 100% ไปแล้วก็ประมาณนี้ก็ที่เหลือก็ทำเอาบัตรป้องกันดาวเฉยๆเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูว่าภาคไหนได้มั่งนะครับผมก็เลือกเอานะ คุณได้รับรางวัลไปแล้วใช่มันเกลือด้วยเนี่ยเหลือภาคเหนือกับภาคใต้ที่ยังไม่ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับแป๊บเดียวก็ได้ 88% แล้วมั้งที่พี่ดูน่ะ 88 98% อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ได้ครับอาจจะได้ดีกว่าพี่ก็คือ skin นะครับ 1% นะก็อย่าลืมไปเปิดเล่นกันส่วนคนที่อยากให้พี่ลดคูปองก็เอาโค้ดมาไว้ตรงนี้นะครับผมก็ลดได้พี่มีประมาณ 3-4 ID นะเดี๋ยวให้น้องๆช่วยด้วยนะครับผมก็วางๆแต่อย่าลืมต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้พี่ช่วยอย่างเดียวโอเคมาต่อไปภารกิจไซเบอร์นะครับผมนี่เลยก็ทำภารกิจรายวันไปเลยการเลือกข้างที่สำคัญนะครับผมพี่เสือกเลือกข้าง อันไหนไปวะเดี๋ยวดูก่อน มันได้ของด้วยนะถ้าเต้นมูราดด้วยนะเดี๋ยวดูนะพี่เลือกข้างอะไรไปโอ้โหพี่เลือก พี่เลือกทางด้านของ แห่งความยุติธรรมนะโอ้โห ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าสู้กันนะแต่พี่แนะนำให้เลือกทางด้านของตัวโกงนะครับผมฝ่ายอาธรรมนะครับผมมันจะดีกว่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมากกว่าแล้วนะ ดูนี่มัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน500,000กับ400,000เนี่ยมันต่างกันตั้ง100,000นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าคนเรานี่มันเป็นอาธรรมเยอะจังเลยเนาะ <laughs> โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากเลยก็ได้ท่าทางมาทั้งสองอย่างครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกทางด้านของฝ่ายอาธรรม อย่าไปเอาธรรมะหรือ พระเอกฝั่งพระเอกนะ คือพระเอกแม่งแพ้ตลอดบอกเลย ก็มานี่เลยก็ได้มาทางด้านของนี่เลยท่าเต้นของมูราดนะครับ จากกิจกรรมไซเบอร์สงครามไซเบอร์นะครับผมก็คือสงครามหุ่นยนต์นั่นเองแล้ววันที่ 18 นี้นะครับผมใครที่มีเหรียญหรือทางด้านของกิจกรรม AWC ที่มีเหรียญรอบ final ก็เอาไว้แลกนะครับ พี่ คาดคะเนว่ามันใช่แน่นอน เพราะมันจะมีเหรียญทำไมถ้ามันไม่ให้เราแลกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ สำหรับคนที่อยากได้โค้ดอยากลดราคาฮีโร่นะครับ ก็เอาโค้ดมาวางใต้นี้นะครับ แต่ตัวเองต้องช่วยด้วยนะครับ ผมตัวเองต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือตัวเองก็คือนัดเพื่อนสัก5คนวันนี้ส่งให้เราพรุ่งนี้ส่งให้นายแล้วเราก็ลดคูปองก็คือแป๊บเดียวประมาณ5คนเนี่ยเร็วสุดแล้วนะครับผมเอา6คนอ่ะประมาณนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำกิจกรรม AWC ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยเจอกันคลิปต่อไปครับ